พี่ๆต้องให้หนูพูดนะวันเนี้ย เพราะวันนี้หนูก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
อืม พูดมา 7วันไม่พอเหรอสแตมเอ้ย พูดมา7วันไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ
อืมเอาพูดมาเลย
ได้พูดด้วยซ้ำ หนูไม่ได้พูดความจริงด้วยซ้ำ
ทุกคนอ่ะถามมาเลยค่ะถามมาหนูตอบให้อ่ะเอาสิถาม
พูดมา
กลายเป็นประเด็นเดือดที่ต้องออกมาไลฟ์เคลียร์กันกลาง TikTok เลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีของคุณตั้มลพบุรีกับครอบครัว หลังมีการเคลียร์กันไม่ลงตัวเกี่ยวกับทรัพย์สินที่หาได้จากการไลฟ์ขายของบน TikTok ก่อนอื่นก็ต้องขอย้อนประเด็นกลับไปก่อนหน้านี้ ตอนที่มีประเด็นดราม่าระหว่างคุณตั้มกับอดีตภรรยาอย่างคุณจ๊ะโองามพริ้งที่ได้ออกมาเคลียร์ใจกันผ่านรายการโหนกระแสปมแฉว่าฝ่ายหญิงนอกใจไปมีความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มชื่อดังจนกลายเป็นกระแสสังคม ซึ่งต่อมาทั้งคู่ก็ได้ตกลงเจรจากัน โดยมีทนายพัฒน์เป็นคนกลาง ซึ่งได้ข้อสรุปแล้วว่าทางด้านคุณจ๊ะโอจะยอมจ่ายให้กับคุณตั้มเป็นจำนวนเงิน 4 ล้านบาท นับเป็นการปิดจบเรื่องราวลงด้วยดี โดยทางด้านคุณตั้มก็ได้ไปมีชีวิตใหม่กับแฟนสาวคนใหม่ที่ชื่อว่าคุณทราย และมีกิจการแบรนด์สครับเป็นของตัวเอง ซึ่งแฟนๆต่างก็ให้การสนับสนุนเขาเป็นอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณตั้มจะไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เห็น เมื่อคุณตั้มได้ให้ครอบครัวของเขาเข้ามาช่วยไลฟ์สดขายสครับ แต่งานนี้กลับแบ่งทรัพย์สินที่ได้จากการไลฟ์สดขายของบน TikTok ไม่ลงตัว โดยทางคุณตั้มอ้างว่า ครอบครัวของเขาไม่ยอมให้เขามีสิทธิ์ในเงินที่ได้จากการไลฟ์ขายของ ทั้งที่เป็นธุรกิจของตัวเขาเอง เขาจะต้องคอยขอเงินจากทางครอบครัว ซึ่งเขามองว่าไม่เหมาะสม เพราะเขาโตพอที่จะดูแลรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้แล้ว ส่วนทางด้านครอบครัวก็บอกว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะไม่อยากให้คุณตั้มนำเงินไปเปย์คุณทราย แฟนสาวจนหมดตัว ซึ่งเงินเหล่านั้นก็ไม่ได้ไปไหน คุณแม่ของคุณตั้มเป็นคนเก็บและดูแลให้ทั้งหมด หากวันหนึ่งคุณตั้มกลับมาบ้าน ก็จะได้มีเงินส่วนนี้ไว้ support งานนี้ทนายพัฒน์ก็ได้เข้ามาช่วยเจรจาอีกครั้งกลางไลฟ์สดระหว่างคุณตั้มกับน้องสาวและลูกสาวกับอดีตภรรยาที่ไม่ใช่คุณจ๊ะโอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
คือเรื่องเนี่ย
อืม
มันมีปัญหากันเรื่องเงินถูกไหม
อืม
เรื่องเงินเนี่ยก็คือเรื่องการขายไอ้สครับนี่แหละ ถูกไหม
อืม
แล้วก็มันมีปัญหาว่าแบ่งกันไม่พอใจกันถูกไหมก็คือ ผมเข้าใจอย่างนี้นะผมเข้าใจผมเป็นกลางผมมองว่าอย่างนี้ ครอบครัวเนี่ย
เรียกป้าเจียวมา
ครอบครัวเนี่ย
แล้วมานี่หน่อย
ครอบครัวเนี่ยเขาก็มองว่าโอเคตั้มมีสาวใหม่ ก็เพิ่งคบกับสาวใหม่ แล้วก็เดี๋ยวไปคบกับสาวใหม่ก็ยังไม่รู้ว่าลึกตื้นหนาบางจะเป็นยังไงจะคบกันไปได้นานไหมแล้วถ้าสมมุติว่าให้เงินไปหมดนู่นนี่นั่นไปเนี่ยเผื่อสาวใหม่ทิ้งก็ยังกลับมาบ้านก็จะมีเงินมีทองอันเนี้ยคือทางที่บ้านคิด ส่วนตั้มเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยโตแล้วเงินทองเนี่ยมันเป็นของของผมผมได้มาทุกอย่างแล้วเนี่ยผมก็อยากใช้ชีวิตของผมผมก็ต้องเอาทุนไปทำไม่ใช่ว่าผมไปอยู่กับผู้หญิงฝ่ายนั้นแล้วเนี่ยผมอ่ะจะต้องไปไอ้เกาะเขากินนู่นนี่นั่นมันก็ดูไม่แมนนี่คือความคิดของแต่ละบุคคลที่มันไม่ตรงกันมันก็มีแค่นี้เอง ประเด็นทีเนี้ยไอ้เงินเนี่ยผมสอบถามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันขายสครับเนี่ยทุนประมาณ400,000 ถึง 500,000แล้วมันขายได้ประมาณสักอาจตีไปล้านนึงแต่ว่าหักแวดหักอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ800,000มันมีค่าใช้จ่ายที่อยู่ที่ตอนตั้มมาอยู่จ่ายนั่นจ่ายนี่ไปประมาณสัก200,000มันก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ600,000 700,000ก็แบ่งกันถ้าแบ่งกันคนละครึ่งทางมันก็น่าจะโอเค ทีนี้ในส่วนของประชาชนเวลาเขามองเนี่ยตอนนี้ตั้มไม่ได้ไลฟ์ในช่องของตนเองถูกไหมฮะพอประชาชนเขาเข้าไปส่องเนี่ยเห็นน้องบ้างเห็นแม่บ้างเห็นลูกสาวมาไลฟ์บ้างประชาชนเขาก็สับสนทำไมมันเป็นอย่างนี้ เขาก็ถามมันก็ไม่จบเนี่ยมันคือปัญหามันมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยผมไม่อยากเห็นครอบครัวต้องมาฟ้องกันว่าเป็นคดีอาญาคนนี้ยักยอกเงินนะคนนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฝั่งที่เป็นครอบครัวนะเราเป็นครอบครัวเราหวังดีกับตั้มนะอ่ะส่วนถ้าตั้มไม่รับแล้วเนี่ยโอเคตั้มมึงเอาเงินไปมึงใช้ชีวิตมึงจบมึงเดินพลาดชีวิตมึงเองมึงกลับมามึงก็รู้นะว่ามึงทำอะไรไว้บ้างบ้านจะไม่ support มึงนะอันเนี้ย มันก็ต้องแจกแจงกันแบบเนี้ยให้มันเคลียร์ แต่ว่าเอ้ยโอเคบ้านจะบอกว่าเอ้ยไม่ให้ตั้มไปเลยให้ตั้มไปแต่ตัวกลับมาตั้มยังเหลือเราก็ต้องเข้าใจตั้มด้วยว่าตั้มมันโตแล้วมันจะมาขอเงินเหมือนเด็กป.1 ป.2 มันไม่ได้ เนี่ยมันก็มีแค่นี้เองนี่ผมกลางมากเลยแล้วเข้าใจปัญหาด้วยแล้วผมก็ไม่รับฟังของแต่ละคนมานู่นนี่นั่นมาอย่างเงี้ยไม่มีทางนะ แค่นั้นเอง แต่ตอนนี้คือปัญหาที่อยากให้แก้มากสุดคือช่องโอเควันนี้คุยกันเนี่ยเบื้องต้นคุยกันได้เบื้องต้นแล้วว่าช่องเนี่ยตั้มให้ลูกถูกไหมฮะแล้วไปให้ลบรูปตั้มออกเปลี่ยนชื่อช่องเปลี่ยนชื่ออะไรแล้วก็แก้เป็นของลูกไปเลย ส่วนสินค้าเนี่ยวันนี้ก็คุยว่าจะเอาทุกอย่างที่มันเหลืออยู่เนี่ยและรถกระบะเนี่ยให้ตั้มส่วนตั้มจะไปขายยังไงเรื่องของตั้มแต่ปัญหาคือมันเข้าบ้านไม่ได้เนื่องจากว่าแม่ของตั้มเนี่ยไม่เปิดประตูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทีเนี้ยไอ้ส่วนเงิน 7-8 แสนที่มันมีปัญหาอาจจะไปฟ้องกันก็ไปฟ้องผมไม่ได้ว่าแต่ประเด็นคือว่าตอนเนี้ยคือควรจะคืนของแล้วก็ลดให้ตั้มไปก่อนอย่างน้อยมันได้ของไปมันได้อะไรไปมันอาจจะสบายใจขึ้นเอาไปของไปลองอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีติดอะไรติดไม้ติดมือไปอ่ะมันก็จะซอฟลงแต่ประเด็นคือถ้าทุกคนไม่หันหน้ามาคุยกันเลยมันมัดแน่นทุกอย่างอ่ะมันก็แกะออกไม่ได้มันก็ต้องฟ้องกัน เนี่ยมันมีแค่นี้เองไม่มีอะไรเลย ถูกไหม คือเวลาถามเนี่ยต่างคนต่างพูดมุมนึงประชาชนเขาก็มองอีกมุมนึงฝั่งนี้ก็พูดอีกมุมนึงสุดท้ายแล้วความเสียหายเกิดแก่ใครเกิดแก่ทั้งคู่เลย ไม่ได้เกิดที่ผมนะ อะไรอย่างเงี้ยผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตพาดพิงนิดนึงนะ ผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าคุณโอคุณจูนไปละคุณโอนี่โคตรดีเลยนะตอนนี้คุณโอเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากคือครอบครัวเขาเอาลูกเอาอะไรออกมาไลฟ์สดเขาในสิ่งที่เขาผิดเขารับผิดชอบต่อสังคมไปแล้วเขาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาออกมาไลฟ์สดเขาเอาลูกเขามาทำคอนเทนต์นู่นเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันดูอีก feel นึงแบบเราก็ยินดีกับเขาเราไม่ได้มีปัญหากันแต่พอเราลองกลับมามองของเราสิ มันคืออะไร
ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงสรุปที่มาที่ไปของดราม่าเพียงเท่านั้น การพูดคุยหลังจากนี้เรียกได้ว่าดุเดือดมาก จนทนายพัฒน์ถึงกับกุมขมับ แถมยังออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ทนายพัฒน์คุยกฎหมายอีกว่า คำคมวันนี้เสนอคำว่าขายของไม่ได้ก็ขายกันเองนี่แหละ มันกว่าเยอะ จบอะงานนี้จะจบลงอย่างไร เราคงต้องรอให้คุณแม่ของคุณตั้มออกมาชี้แจงกันอีกที หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม แอดจะนำมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ